สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ที่รับชมช่องพลายขุนช้างสะพานบุญอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้นะคะเรามีงานเลี้ยงนะคะ วันครบรอบนะคะหนึ่งเดือนของน้องใบบุญนะคะ วันที่สองเป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนนะคะ เราจะเลี้ยงโต๊ะจีนช้างนะคะ มีช้างทั้งหมดนะคะแปดเชือกนะคะ มีพ่อขุนช้างน้องอ้อมแป๊บซี่ แล้วก็นี่ก็เป็นน้ำโชคนะคะเนี่ยค่ะ เป็นพังนะพังน้ำโชค ข้างหลังก็เป็นพังแป๊บซี่กับพังอ้อมนะคะ พ่อขุนช้างนะคะ เดี๋ยวช้างก็จะทยอยมานะคะ โอ้พ่อขุนช้างเอาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าพี่กี้ส่งเชือกนะคะพี่กี้ต้องไปเอาพี่หม่ำมาอีกนะคะ บรรยากาศนะคะ วันนี้เราจะมาเลี้ยงนะคะ เลี้ยงอาหารช้างแล้วก็จะมีเลี้ยง มีของแจกเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับควานช้างนะคะ ให้ครอบครัวควานช้างนะคะ บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวรอช้างมาครบก่อนนะคะ
เฮ้ย
ครับก่อนลูกครับก่อนก่อน
เป็นเป็นเป็น มาสวัสดีครับเลยสวัสดีครับสวย
ครับ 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 นะคะเป็นพายหม่ำนะคะ
เฮ้ยมา
อู้
สวัสดีครับสวยยกขาสวยครับเร็ว
ครับสวยๆแล้วครับหันมานี่
ครับ ครับ ครับสวยมามาพี่
ขอขอบคุณ เอฟซี ทุกท่านนะคะ
ครับสวย ครับยกของขาสูงมา
ที่เมตตาอาหารโต๊ะจีนในวันนี้นะคะ
สูง
พายขุนช้างอิ่มแล้วนะคะ โอ้
โอ้ย จ่าเลยจ่าเลย จ่าเลย
เนาะเอวิมาติตักตุ๊ตุ๊
นะครับ ส่วนเจ๊เหมยก็เดี๋ยวเราจะ
อ่านี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะ
ตอนนี้ชมคลิปน่ารักน่ารักไปก่อนนะครับ
ที่เราได้เลี้ยงอาหารช้างนะคะ เดี๋ยวก็อีกหน่อยก็จะเลี้ยงไอ้ควานช้างนะคะ ครอบครัวควานช้างก็จะมีถุงยังชีพให้นะคะมี
ส่วนพี่มัมพี่มัมเนี่ยจะมีการ
ข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องมาม่าแล้วก็
กินอาหารไม่เหมือนผู้อื่นครับแย่งเขาไปทั่วครับพี่มัมของเรา
ผักนะคะผลไม้ด้วยนะคะ เราจะแจกแล้วก็มี
ชอบแย่งครับแต่พ่อขุนช้างของเราก็ไปไม่ถึงไหนกับเขาหรอกครับ
มีขนมจีนกับลาบนะคะให้ควานช้างได้กินกันนะคะ
เจียวเอื้อยครับ เนี่ยครับเป็นความสุขของช้างนะครับที่ได้รับจากเอฟ
ช้างอิ่มควานก็ต้องได้กินอิ่มด้วยนะคะ
ซี ทุกท่านนะครับ เป็นความสุขที่ได้รับจาก
นะคะ
เอฟ ซี ทุกท่านโดยตรงเลยนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ท่านมีจิตเมตตาตรงนี้
กว้างนะคะ ได้ชมกันทุกเชือกเลยนะคะ
ครับ
ได้กินอิ่มกันนะคะ
พี่หมัมนี่จะกินอาหารหลายอย่างครับดูครับจะกินไม่เหมือนคนอื่นเขาครับ
พี่หม่อมจะกินเร็วกว่าเพื่อนเลยนะคะ
นะครับ กินแบบอร่อยอร่อยเลยครับอิ่มหนำสำราญแน่นอนครับงานนี้
ช้างกินอิ่มนะคะเราก็มีความสุขนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ ช่วยนะคะเมตตานะคะให้ช้างเราได้กิน ที่มี การเลี้ยงโต๊ะจีนช้างในวันนี้นะคะ
ครับ ส่วนพ่อขุนช้างกับพี่หม่ำของเราก็กินด้วยกันแบบมีความสุขครับไม่มีการ
พ่อขุนช้างนะคะมีการตุนไว้ข้างล่างนะคะ
ยื้อแย่งกันครับเป็นมารยาทของช้างครับที่กิน
เนี่ยค่ะฉลาดมากๆเลยนะคะ
ผมดูไปแล้วเนี่ยช้างนี่จะมีมารยาทครับดูการกินอาหารของเขาครับกินแบบไม่รีบร้อนกินแบบไม่แย่งกันครับ
พ่อขุนช้าง พ่อใหญ่ของเราตุนอาหารไว้ข้างล่างนะคะ
เป็นการที่
โอ้เก่งมากเลยนะคะรู้ว่ากินไม่ทัน กินไม่ทัน <laughs> รู้ว่ากินไม่ทันพี่มัมนะคะก็จะตุนไว้ข้างล่างนะคะเนี่ยเอไปกินข้างล่างนะคะ
อ้อยมีการดึงดึงกล้วยครับดึงอ้อยลงให้
โอ้ฉลาดมากเลยนะคะพ่อขุนช้างของเรา
พ่อขุนช้างกินครับเพราะว่าเป็นโครงการของช้างครับ ครับเป็นภาพน่ารักน่ารักนะครับที่เราถ่ายให้ดูกันครับ
เป็นบรรยากาศนะคะลมก็พัดเลยนะคะอากาศดีมากเลยนะคะวันนี้มีลมพัดนะคะ
ช้าง ได้กินนะครับในรอบเก้าเดือนครับช้างได้กิน
อ่าค่ะ
กินแบบนี้นะครับได้กินของหวานครับ ไม่เคยได้กินขนมจีนเลยครับ
ภาพบรรยากาศนะคะ
ไม่เคยได้กินเลยครับตั้งแต่ตกงานหรือก่อนตกงานก็ไม่เคยได้กินครับเพราะว่าไม่มีใครมาวันนี้ก็
ช้างของเรา เชือกมีแต่อ้วนๆหมดเลยนะคะเพราะว่าเราเลี้ยงดีนะคะถึงแม้ว่าเราจะตกงานแต่เราก็ดูแลพวกเขาทั้ง
นะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้ว
แปดเชือกนี้ ท่านนะคะดูแลเป็นอย่างดีนะคะ
ผมจะถ่ายคลิปอื่นๆกันนะครับสวัสดีครับ เฮ้ย ไม่เสียมัดโต๊ะมาแล้วมาเนี่ยนะ
เนี่ยค่ะเราก็จัดโต๊ะให้เจ๊เหมยนะคะเป็นพิเศษนะคะ เจ๊เหมยค่ะจะกินกับน้องใบบุญนะคะ เชือกเดียวนะคะ จัดให้กับเจ๊เหมยนะคะ ยกไปก่อนก็ได้ตัวหนัก <laughs> เนาะยกไปไม่ได้เนี่ยเป็นโต๊ะจีนของเจ๊เหมยนะคะ
มอเตอร์ไซค์เยอะก็ยกไปไม่ได้
ที่ทางตู้ลูกเออถอยเป็นเนี่ยค่ะเราจะจัดโต๊ะจีนให้เจ๊เหมยแล้วนะคะ บอกว่าไอ้ให้นี่ก็บื้อไปกันละเออนั่นแหละขนาดนั้นแหละจ้ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะโต๊ะจีน ให้เจ๊เหมยได้ทานนะคะ
โต๊ะจีนพิเศษค่ะของเจ๊เหมย
มีทั้งมันแก้วแล้วก็แตงโมกล้วยนะคะแล้วก็สับปะรดนะคะ
เจ๊เหมยกินคนเดียว
เนี่ยค่ะครบทุกอย่างนะคะเจ๊เหมยจะเลือกทานนะคะ ต้องเราจุดเตือนก่อนไอ้ต่อเลย มาดูฮะมาดูเจ๊เหมยทานโต๊ะจีนนะคะ ดูน้องใบบุญ อยากทานกับแม่นะคะตอนนี้
โหเยอะมากเลย
เจ๊เหมยเมาคนเดียวเลยนะคะ
สงสัยน้องใบบุญจะหิวแล้ว
ทานน่าอร่อยมากเลยนะคะเจ๊เหมยทานเสียงดังเลยนะคะ เจ๊เหมยกินยังมีความสุขนะคะ ไม่ต้องระแวงว่ามีกลัวมีใครจะแย่งนะคะ เนี่ยค่ะ
คนนึงพ่อแห้งแล้ววะ
กินได้เลยอร่อยมากนะคะมีความสุขมากดูน้องใบบุญสิคะ
ว่าคือแบบเท่แล้วเราว่าอย่างกูอ่ะ
เห็นแม่กินก็อยากกินตามแม่นะคะ
เราจะวิ่งวิ่งอะไรอยู่เพียบอยู่
เนี่ยน้องใบบุญ ได้กระดิ่งวันนี้วิ่งทั้งวันเลยนะคะไม่ยอมนอนเลยตื่นตั้งแต่ดึกๆนะคะ วิ่ง เสียงกระดิ่งเขานะคะ เสียงเพราะมากนะคะ ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ได้นำที่ท่านได้นำกระดิ่งมาให้น้องใบบุญนะคะ ที่ได้สวมใส่นะคะ ฝากกดติดตามั
สวัสดีคร บสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับตอนนี้ก็เป็น ที่ของน้องใบบุญนะครับกับเจ๊เหมยครับที่กำลัง
ฝากเอฟซีทุกท่านนะคะ
ทานโต๊ะจีน
ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ก็ ไปกินกับเขาน่าจะเป็น
ให้เราด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ
โอ้
ขอบคุณมากๆนะคะ ท่านเลยนะคะ จะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ให้ทุกท่านมีโชคมีความสุขความเจริญรวยเฮงๆกันทุกคนนะคะ
เต็มที่ครับส่วนน้องใบบุญก็จะไล่แต่ไก่อย่างเดียวครับ ได้กระดิ่งเล็กๆนี่เสียงดังดีครับ
เดี๋ยวเราจะมี การเลี้ยงอาหารควาญช้างด้วยนะคะ วันนี้
เหมือนก็มีการกินอาหารจีนครับ
จะกินโต๊ะจีนเสร็จแล้วนะคะ น้องใบบุญก็มาเล่นนะคะ เนี่ยติดโบให้น้องใบบุญแล้วนะคะ
หยุดเลย หยุดเลย
จะเอได้โบสวยจังเลย โอ้ติดเต็มหัวเลยนะคะ
ไปไปไป
เนี่ยค่ะ ควานกบนะคะ ติดโบให้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย ไหนมานี่เลยมานี่ก่อนลูกมานี่ก่อน เนี่ยค่ะ โอ้ได้เลย เนี่ยค่ะเป็นน้องใบบุญนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นของนะคะ ที่เราจะแจกครอบครัวควานช้างนะคะ นะคะ มีทั้งหมดเก้าครอบครัวนะคะ นี่ค่ะ เป็นของที่เราจะแจกนะคะ เนี่ยก็เป็นอาหารนะคะ วันนี้เราจะ เลี้ยงขนมจีนแล้วก็มีลาบด้วยนะคะ เนี่ยเป็นขนมจีนนะคะ
โอ้บูมะนาวนะคุยแล้วไป
เป็นน้ำยาขนมจีนนะคะ
โอ้
นี่ก็เป็นลาบนะคะ โอ้ เนี่ย
อร่อย
กินเลยนะคะ ตักกินเลยนะคะ บุฟเฟ่นะคะ
เป็นขนมจีนครับเป็นขนมจีน
เราจะเลี้ยงนะคะเลี้ยง
มี คนเลี้ยงควานช้าง
เล็กๆนะคะ
ครับ
โอ้ยโดน
อ่า
วินรู้สึกว่าจะ
<laughs>
จะแตกบ่อยกับเพื่อนนะ
ก็ไม่ไกลนะรู้ถ้ารู้ทางมันก็ไม่ไกลแหละแต่ว่าเราไม่รู้ไง
เออคุยกับจ่าด้วยกันนี่กันกว่ามันโม่เจี้ยเอ้ย
จะจัดเลี้ยงเล็กๆนะคะให้กับวันครบรอบน้องใบบุญนะคะ
มองว่าสักเตี้ยน้องม้อยอยู่นี่ เอ้ยมองว่าสักไปน้องม้อยจะต้อง
นี่ไม่อยากกินนะคะอยากได้สับปะรด
ฮะ โอ้ย เออไม่ได้ว่าเลย ร่มเดินเอาเรื่อยๆแหละร่มหน้าเนี่ย
นี่ค่ะ เนี่ยเราจะมีเล็กๆน้อยๆนะคะเนี่ยก็เป็น
โอ้ยไว้มา
ซองนะคะ ที่เราจะแบ่งให้ ที่อันนี้ก็เป็นนกน้องใบบุญนะคะ ที่เราจะมอบให้นะคะ ครอบครัวควานช้างนะคะ ไว้บูชานะคะ แล้วก็เครื่อง ใช้เครื่องอุปโภคนะคะ เครื่องบริโภคด้วยนะคะเนี่ยค่ะเป็น
อยากกินเหรอ แต่งตัวสวยกินอะไร
หลายๆอย่างทั้งมาม่าแล้วก็มีไข่มีผักนะคะ
เอ้ากินอะไรก็ได้ ไอเอิร์ธนี่มีปัญหาแล้วนะนี่ ไม่กินรถไปซื้ออะไรกินนะคะกินอะไรก็
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ นะคะถ้าไม่มีทุกท่านเราก็ไม่มีวันนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ ครอบครัวควานช้างของเรานะคะ ไม่กล้าเข้าหมดเนี่ยเดี๋ยวจะถ่าย <laughs> นี่ค่ะเดี๋ยวเขาทยอยมากินนะคะ พวกเราก็มีเท่านี้นะคะ ที่สวนช้างของเราก็มีแค่นี้นะคะ ทั้งหมดก็ไม่เยอะนะคะ มีทั้งหมดเก้าครอบครัวนะคะขอขอบคุณมากๆนะคะขอขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่จิตใจเมตตาช่วยเหลือ สวนช้างของเราในวันนี้นะคะขอขอบคุณมากๆค่ะขอท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
นะ ท่านประธานอ่า เอาไรนะนาเดินสัตอิงอิงเลย
นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวใส่พื้น